ค่ะมาอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะกับสาวสวยคนนี้สวยวันสวยคืนจริงๆกับใหม่ดาวิกาว่าไหม
อ่าใช่
สวยมากขนาดในงานคุณชมพู่ก็ยังดูโดดเด่น
และช่วงนี้ละครก็กำลังมาเลยเรื่องนางชฎาใช่ไหมครับ
อืม ถูกต้องค่ะก็หลายคนก็จับตามองนะคะเรื่องราวว่าเธอจะย้ายช่องหรือเปล่าเพราะพักหลังๆเนี่ยสนิทกับดาราข้ามช่องเยอะเหลือเกินอืม
อืม งานนี้ต้องไปดูกันครับ
ค่ะ มีพิรุธหน่อยก็ถูกสงสัยว่าเป็นดาราย้ายช่องได้ค่ะล่าสุดเป็นคิวของใหม่ดาวิกานะคะที่ถูกจับสังเกตว่ารับงานน้อยลงและสนิทกับดาราช่องคู่แข่งมากขึ้นด้วยค่ะงานนี้นะคะก็เลยจ่อไมค์เคลียร์พร้อมอัปเดตความเวอร์ในงานมั่นชมพู่น็อตเมื่อสองวันก่อนที่เธอไปร่วมงานในฐานะเพื่อนเจ้าสาวด้วยค่ะ
วันนั้นพี่สาวสวยมาก เลอค่าสุดๆ ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าทำอะไรไม่ถูกเลยเป็นครั้งแรกค่ะ ก็แบบหาคำถามกันใหญ่เลยว่า เอ๊ะเราจะจะถามยังไงเพื่อให้ได้ซองมากที่สุด เราก็เลยถามว่ารักพี่ชมมากแค่ไหนก็เอามาเท่านั้น เขาบอกว่าเขาเขาบอกจนเราเสียหลักเลยอ่ะเขาบอกว่ามันตีเป็นราคาไม่ได้ ก็เลยได้มาแค่นั้น <laughs> แต่ก็คือแบบวันนั้นเป็นวันที่มีความสุขมากๆค่ะ คือคนที่ได้ซองเยอะที่สุดก็เป็นพี่ก้าวกับพี่หวานเจี๊ยบค่ะได้ทั้งปึงเลยอะค่ะเพราะตัดสองชุดเพื่อเจ้าสาวค่ะพี่พี่ชมจัดให้ค่ะ ยอมค่ะ เพราะว่าเป็นวันของพี่ชมเราต้อง อยู่อยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่เป็นแบบ support สัญญาก็ คือตอนก็เหมือนอย่างที่บอกอะค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ค่ะ ให้ผู้ใหญ่จัดการค่ะ หนูก็มีหน้าที่เล่นละครไปก็ไม่ได้มานั่งเช็คว่าเหลืออีกเยอะไหม ตอนนี้ก็อย่างที่บอกละครยังยัง on air อยู่นะคะ แล้วก็ยังมีงานกับช่องเจ็ดอยู่ค่ะ ก็ยังยังไม่คิดเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะ ยังไงก็จะต้องเป็นเรื่องของที่ผู้ใหญ่คิดกันค่ะ ในฐานะของหนูหนูเป็นนักแสดงแล้วหนูก็ ยังยังพูดถึงยังยังเด็กอยู่ก็ยังมีผู้ใหญ่ที่คอยดูแล แล้วก็เป็นคนที่คิดให้ทุกอย่างค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ ละครไม่ได้ไปในแนวทางของการที่ให้จิ้นพระนางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ละครที่ทำให้จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เคยเล่นมาก็ก็มีคู่จิ้นบ้าง หนูไม่นอยนะ หนูไม่มีคู่จิ้นหนูไม่มายอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูอยู่ได้ <laughs> หนูหนูแบบหนูว่าฝีมือเราเป็นของเราเองอะค่ะ ไม่ต้องไปแบบ มีคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ถ้ามีคู่จิ้นก็ดี เป็นผีอยู่คนเดียวคนหนึ่งเขาเป็นคนหรือเปล่า <laughs> เราเป็นผีอยู่คนเดียวไปเป็นคนปกติก่อนเนาะเราเราเราพักผีแป๊บนึงเดี๋ยวคนจะเบื่อก็เดี๋ยวเป็น เป็นคุณหมอก่อนค่ะ
แถมนะครับแก้ข่าวเมาส์ส่งท้ายนะครับกระแสที่บอกว่าใหม่ดาวิกาจะไปเดินพรมแดงงานหนังเมืองคานส์เป็นเพื่อนกับชมพู่อารยาในปีนี้เธอบอกนะครับว่าเป็นแค่ข่าวโคมลอยชัวร์ๆครับ
ค่ะ ทั้งสวยแล้วก็มากความสามารถอย่างนี้ใครๆก็ต้องจับตามองเป็นธรรมดาถูกไหม
ถูกต้องแต่ว่าช่วงหลังนี้สังเกตใน
อืม
อินสตาแกรม เธอเธอก็เหมือนจะไปสนิทกับคุณชมพู่กับแก๊งช่องสามก็เลยมีข่าวมาว่าเออจะไปที่นู่นหรือเปล่า
ค่ะ อืม อะไรอย่างนี้ ใช่ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ครับ